สบายดี เอฟ ซี ตอนแลงเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ออกมาไร่มานาเนาะมื้อนี้ เตรียมสิหว่านข้าวแล้วเจ้า มื้อนี้ก็ได้ออกมาไร่เนาะ มาเบิ่งคันดอกคันนาเนาะเจ้า มาเบิ่งหญ้า เตรียม เตรียมหว่านข้าวหว่านกล้าเนาะเจ้า มาเลี้ยงงัวพร้อมเจ้า เอฟ ซี เด้อ กดติดตามกดไลค์หน่อยเด้อ เอฟ ซี อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะ มื้ออื่นสิตำบักหุ่งกินมื้ออื่น เห็นฮูกะปูหลายหลายทุ่งนา นี่ เห็นฮูกะปูหลายหลาย มื้ออื่นสิตำบักหุ่งกินแซ่บๆยั่วๆ บรรยากาศก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ ร้อนอบอ้าว <laughs> บรรยากาศดีนะเจ้า ร้อนแน่แต่แบบว่าบรรยากาศดีเติบ ออกมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาหน่อย เนี่ย มีแต่ป่าหญ้าคา ออกมาเลี้ยงงัว จูดป่าหญ้าคาเจ้า จูดให้มันโป่งใหม่ บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าว เลี้ยงงัว ตุ้งนุ่งตุ้งนุ่งตุ้งนัง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจ้ะ อยู่ไร่อยู่นา หว่านข้าวปีนี้จ้ะ ทำไร่ทำนาปีนี้ จุดป่าหญ้าคา เด้เถียงนาน้อย จูดต่อ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เลาะเบิ่งไร่นาจ้ะท่านผู้ชม นาแล้วก็จูด จูดหญ้าคาไปนำ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็กว้างขวาง โอ้ย สุดลูกหูลูกตา มื้ออื่นนี่สิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกิน มื้ออื่นสิตำบักหุ่งกิน ตำบักหุ่งกินกับกะปูเนาะ ปูนายั่วๆ สิไปขุดกะปูนายั่วๆมื้ออื่น ฮะ อยู่ไสแม่ ป่าหญ้าคา เออ เออเออ จูดป่าหญ้าคา บ่ได้เฮ็ดหยัง เตรียมสิหว่านข้าวหว่านน้ำ มันหกหลาย หกแฮง หม้องใดแม่ โอ้ยมันบ่ไหม้เอาไปเบิ่งแล้ว อืม มันบ่ไหม้ ไหม้ยากคือหยัง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาได้ มื้ออื่นก็หว่านข้าวแล้ว มื้ออื่นหว่านข้าวเด้อท่านผู้ชม ขุดกะปูพร้อม เออ เออ นี่เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ งัวเพิ่นเอาสองสามตัว มันก็ลุกกุกกุยมันลุกกุกกุยอยู่งัว ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ เป็นหยังท่านผู้ชม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงนี้ยามหาเห็ดปวก สิหาให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี อยู่ทุ่งอยู่นาอยู่พี้แหละ พยายามเห็ดปวกออก สิหาให้เบิ่ง เอฟ ซี มากินนำกัน แกงเห็ดปวกพร้อม เด้อท่านผู้ชม ทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ็ดเวียกจัง ปลูกข้าว ในเถียง เถียงนาน้อย แดดแฮง ฮ้อนแฮง อ้าย เถียงนา ไฮ่ออกนามัน ปู้น เจียงนกเจียงหนู